น่าอื่นไปอย่างพี่ใหญ่
เอาเออไปถามมันสิละไปย่ำไหน
อะไรป้า อืมทำความสะอาดบ้าน ทำความสะอาดสวน ร่มรื่น อีหมูอ้วน หมู หมูหมู ทำความสะอาดสวน พาเดินชมสวน สวนหลังบ้าน สวนหลังบ้าน บ้านนอก นี่ยังคือแยกออกมันคนละใส่เต
บอกกับปัญหาปัญหา
บ่ สวนหลังบ้าน เด็กเขมร
ไออดมาได้
พี่ใหญ่ ข่อยถ่ายรูปมันก็ว่าเด็กเขมรมันพากันเลี้ยวเบื้องหน้าข่อย
เล็กเล็กกระเมน
เออเด็กเขมร
คนไทยครับก่อนที่
มันเลี้ยวเบื้องหน้าก็เจอแกแจแล้ว อันนี้ผักปลูกไว้จะกินเนี่ยผักปลูกไว้จะกิน